การนำระบบอนุญาต ระบบคณะกรรมการ การใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ และการกำหนดโทษอาญามาใช้ในกฎหมาย มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย กำหนดให้รัฐพึงจัดให้มีกฎหมายเพียงเท่าที่จำเป็น และยกเลิกหรือปรับปรุงกฎหมายที่หมดความจำเป็น หรือไม่สอดคล้องกับสภาพการ หรือที่เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิต หรือการประกอบอาชีพ เพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่ประชาชน หลักเกณฑ์การกำหนดโทษอาญาในกฎหมาย กฎหมายอาญา คือ กฎหมายที่กำหนดให้การกระทำหรือไม่กระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดเป็นความผิดและกำหนดโทษที่จะลงสำหรับผู้กระทำหรือไม่กระทำการนั้นไว้ โทษอาญาที่จะลงแก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดนั้น กฎหมายกำหนดไว้ห้าประการ ได้แก่ ประหารชีวิต จำคุก กักขัง ปรับ ริบทรัพย์สิน ในปัจจุบันมีการนำโทษอาญามาใช้กับการกระทำความผิดที่ไม่ร้ายแรงเป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดภาวะกฎหมายอาญาเฟ้อ ทั้งที่การกระทำที่จะเป็นความผิดอาญาควรจะต้องมีความร้ายแรงเพียงพอที่จะได้รับการตำหนิจากสังคม และสมควรได้รับการลงโทษ ภาวะกฎหมายอาญาเฟ้อนี้ก่อให้เกิดผลกระทบหลายประการ เช่น หนึ่ง ขาดประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายกับพฤติกรรมที่เป็นภัยคุกคามอย่างแท้จริง สอง การบริหารงานยุติธรรมทางอาญาต้องมีขนาดใหญ่และมีค่าใช้จ่ายสูงเพื่อรองรับปริมาณคดี สาม เกิดความรับผิดทางอาญาที่ไม่เหมาะสมกับการกระทำความผิด สี่ ส่งผลกระทบไปถึงการประกอบอาชีพหรือการดำรงชีวิตในด้านต่างๆ อันเนื่องจากมีประวัติอาชญากรติดตัว มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วรรค สาม ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย กำหนดให้รัฐพึงกำหนดโทษอาญาเฉพาะความผิดร้ายแรง และในมาตรา ยี่สิบเอ็ด วงเล็บ แปด แห่งพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมาย และการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมาย พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดให้หน่วยงานของรัฐต้องตรวจสอบและพิจารณาจัดทำร่างกฎหมายตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด โดยกรณีการกำหนดโทษอาญาในกฎหมายสำหรับการกระทำความผิดใดๆ ต้องพิจารณาถึงหลักเกณฑ์สองประการ คือ หนึ่ง การกระทำนั้นต้องกระทบต่อความมั่นคงหรือความปลอดภัยของประเทศ ความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนอย่างร้ายแรง หรือมีผลกระทบต่อส่วนรวม และ สอง เป็นกรณีที่ไม่สามารถใช้มาตรการอื่นใดเพื่อบังคับใช้กฎหมายอย่างได้ผล และมีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายได้ คณะกรรมการพัฒนากฎหมายโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีจึงได้ออกคำแนะนำเรื่องการกำหนดโทษอาญาในกฎหมายโดยมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง กำหนดโทษอาญาได้หากการกระทำนั้นเป็นการกระทำที่เป็นความผิดร้ายแรงซึ่งการกระทำที่เป็นความผิดร้ายแรงนั้นเป็นการกระทำดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่งเป็นการกระทำที่กระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประเทศ ประการที่สองเป็นการกระทำที่กระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนย่อมกำหนดเป็นความผิดอาญาได้ตามความร้ายแรงแห่งการกระทำและเจตนา ประการที่สามเป็นการกระทำที่กระทบต่อศีลธรรมอันดีของประชาชนอย่างร้ายแรงซึ่งเป็นเรื่องร้ายแรงและกระทบต่อการอยู่ร่วมกันของคนในสังคม ประการที่สี่เป็นการกระทำที่มีผลกระทบต่อส่วนรวมในวงกว้างคือส่งผลร้ายต่อประชาชนในวงกว้างในด้านต่างๆโดยไม่เพียงแต่เป็นการกระทำต่อปัจเจกบุคคลเป็นการส่วนตัว สอง กำหนดโทษอาญาได้หากเป็นกรณีที่ไม่สามารถใช้มาตรการอื่นใดเพื่อบังคับใช้กฎหมายอย่างได้ผลและมีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะทำให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายได้ สาม หากบทบัญญัติความผิดที่มีโทษอาญาในพระราชบัญญัติใดมีองค์ประกอบความผิดเหมือนหรือคล้ายคลึงกับความผิดที่กำหนดในประมวลกฎหมายอาญาภาคความผิดมิให้กำหนดโทษอาญาในร่างกฎหมายนั้น เว้นแต่มีความจำเป็นพิเศษว่าเป็นกฎหมายเฉพาะที่ต้องมีโทษสูงกว่าหรือมีโทษอุปกรณ์ แต่หากจะกำหนดโทษอาญาที่มีโทษน้อยกว่าที่กำหนดในประมวลกฎหมายอาญาจะต้องระบุในกฎหมายเฉพาะให้ชัดเจนว่ามิให้นำโทษสำหรับความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาใช้บังคับ สี่ ในกรณีที่มีพันธกรณีระหว่างประเทศที่มีผลผูกพันประเทศไทยให้ต้องตรากฎหมายที่มีโทษอาญาเช่นนี้สามารถกำหนดโทษอาญาได้ตามความจำเป็นและเหมาะสมโดยต้องมีเพดานโทษที่ชัดเจนและต้องอ้างข้อความในพันธกรณีที่ระบุให้กำหนดโทษอาญาให้ชัดเจนด้วย ห้า การกระทำใดที่เป็นกรรมเดียวและมีโทษอาญาอยู่แล้วจะกำหนดให้การกระทำกรรมเดียวนั้นมีโทษอย่างอื่นเพื่อจูงใจให้ยอมรับโทษอย่างอื่นนั้นเพื่อระงับคดีย่อมกระทำมิได้ ตัวอย่างของการกระทำที่ไม่ควรกำหนดให้เป็นโทษอาญา ท่านสามารถติดตามสื่อวิดีทัศน์ที่น่าสนใจนี้ได้ที่ สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา Better Regulation for Better Life.